ในนี้ปลอดภัยแน่นะมอคค่า
ไม่ต้องห่วงคาปูชิโน่ ฉันเขียนโค้ดห้องนี้เอาไว้แล้ว คนที่จะเข้าห้องนี้ได้จะต้องมีชิ้นส่วนของท่านหมายเลขหนึ่งเท่านั้น
อู้ดูเหมือนจะมีเรื่องตื่นเต้นเกิดขึ้นนะ เรียกประชุมลับซะแบบนี้ ไหนบอกฉันหน่อยว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้น ก่อนหน้านี้ เกมที่คาราเมลร่วมสร้างกับมอคค่าเกิดข้อผิดพลาดร้ายแรงทำให้เกมขังผู้เล่นและนักทำเกมกระดานเอาไว้ในนั้น มอคค่าเชื่อว่าสาเหตุที่เกมกระดานผิดพลาดเกิดจากการที่มีนักทำเกมกระดานคนอื่นพยายามแทรกแซงเข้ามาในเกมกระดานของเรา นักทำเกมกระดานคนอื่นอย่างนั้นเหรอ มันจะเป็นไปได้ยังไง ทฤษฎีที่พอจะเป็นไปได้ก็คืออาจจะเกิดรอยแยกมิติที่ไหนสักแห่งทำให้เจ้านักทำเกมกระดานคนนั้นมาอยู่ในมิติของเรา หรือไม่ก็จะต้องมีวิธีเดินทางข้ามมิติได้
เรื่องน่าสนใจที่ฉันเจอคือ ฉันพยายามค้นหาไฟล์ย้อนหลังของเกมนั้น เผื่อว่าจะได้ข้อมูลอะไร และฉันก็เจอบางอย่าง มันคือเกมกระดานอื่นที่ถูกยัดเข้ามาในเกมกระดานพิศวงของฉัน
เกมกระดานอื่นอย่างนั้นเหรอ หมายความว่ายังไง
หมายความว่าเจ้านักทำเกมปริศนานั่นไม่ได้แค่เจอเข้ามาในเกม แต่มันมีความสามารถยัดเกมกระดานของมันใส่เข้ามาในเกมกระดานของเรา
ฟังดูแล้วเหมือนเป็นพลังพิศวงที่น่าเหลือเชื่อ เธอคิดว่ามันเข้าได้แค่ในเกมออนไลน์ของเธอหรือเปล่ามอคค่า
ฉันเองก็ไม่รู้ เราไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับพลังของมัน ถ้ามันสามารถเข้ามาในเกมของเราทุกคนได้
หรือยิ่งกว่านั้น ถ้ามันเข้าไปในมิติที่สูงได้ เข้าใจละ ฉันจะบอกเรื่องนี้กับคนอื่นๆเอง เธอก็ปิดเซิร์ฟเวอร์เกมออนไลน์พิศวงไปก่อน พวกเรานักทำเกมกระดานทุกคนคงจะต้องหยุดสร้างเกม จนกว่าจะเจอเจ้านักทำเกมกระดานปริศนาคนนั้น นายเองก็เตือนอโฟกาโต้ด้วยแล้วกัน หมอนั่นไม่ได้ออกมาจากที่นั่นนานแค่ไหนแล้วนะ น่าเบื่อชะมัดเลย นี่มันก็หลายอาทิตย์แล้วนะเนี่ยที่ไม่ได้เล่นเกมกระดานพิศวงอะทำยังไงได้เล่า ก็ลุงลาเต้บอกว่าถ้าเล่นเกมตอนนี้จะอันตรายมากๆ หรือว่าเราจะกลับไปดูโอลิเวอร์โชว์กันดี เพิ่งจะดูได้แค่รอบเดียวเองนะ แถมตอนนั้นดูไม่จบด้วย คุณน้าคาปูชิโน่ก็ไม่ให้เข้าอีกแหละ เขาบอกว่าสถานการณ์ตอนนี้สุ่มเสี่ยงมาก อะไรกันนักหนาวะ แค่มีนักทำเกมกระดานคนอื่นเข้ามา ก็วุ่นวายจนต้องปิดเซิร์ฟกันหมด ฉันว่าไหนๆเราก็ว่างกันแล้ว เปลี่ยนมาอ่านหนังสือกันบ้างไหม จะได้พัฒนาตัวเองกันบ้าง พวกเรา คุณน้ามาเคียโต้ส่งข้อความมา เขาบอกว่าวันนี้มีเกมจะให้เล่น และเป็น เป็นเกมกระดานของ อโฟกาโต เอ้าภูวลิตไปไหนแล้วอะ เจอกันที่ร้านด่วนเลย ไหนไหนเกมที่จะให้เล่นอยู่ไหน ดีใจที่ตอบรับคำเชิญของฉัน อย่างที่รู้ๆตอนนี้พวกเราทุกคนไม่สามารถเล่นเกมกระดานพิศวงได้เพราะว่ามีนักทำเกมกระดานคนอื่นสามารถเข้ามาในเกมของเราเมื่อไหร่ก็ได้เราจึงจะต้องจับตัวมันให้ได้และวันนี้อาโฟกาโตเพื่อนของฉันได้สร้างเกมกระดานพิศวงขึ้นมาเกมหนึ่ง มันเป็นเกมที่ออกแบบมาเพื่อจับตัวเจ้านักทำเกมกระดานคนนั้นโดยเฉพาะ ถ้าพวกเธอยอมเล่นเกมนี้ก็จะเป็นการช่วยพวกฉันนักทำเกมกระดานทุกคนคำพูดมากมายความหมายชวนเล่นเกมไม่ต้องพูดอะไรเยอะยังไงก็เล่นอยู่แล้ว เดี๋ยวก่อนสิภูวลิต ไหนบอกว่าเกมกระดานพิศวงกำลังอยู่ในอันตรายแล้วจะให้พวกเราเข้าไปในเกมเนี่ยนะแบบนั้นมันก็เหมือนกับส่งพวกเราเข้าไปเป็นเหยื่อทำไมจะต้องเป็นพวกเรา นี่ไม่ใช่ปัญหาของเราซะหน่อย ฉันเข้าใจเธอนะเจษดาแต่ว่าเกมนี้ถูกออกแบบมาให้จับตัวนักทำเกมกระดานเพราะแบบนั้นพวกฉันถึงไม่สามารถเข้าไปในเกมนี้ได้จำเป็นจะต้องขอร้องพวกเธอให้ช่วยเหลือพวกฉัน ช่วยอยู่แล้วอยากเล่นเกมด้วยแหละ แต่ว่านั่นมันเสี่ยงอันตรายมากเลยนะภูวลิตถ้าหากว่าครั้งนี้เจ้านักทำเกมกระดานคนนั้นโผล่มาอีกและพวกเราติดอยู่ในเกมล่ะฉันเชื่อมประตูสมองของฉันกับเกมนี้เอาไว้ ถ้าหากว่าเกิดข้อผิดพลาดอะไรพวกนายทุกคนจะสามารถออกจากเกมได้ และฉันจะเป็นคนที่ตายเอง แบบนี้แฟร์ดีไหมเจษดา ฉันเองก็เอาชีวิตเข้าแลกเหมือนกัน หมายความว่าถ้าเกิดผิดแผนอะไรขึ้นมาคุณน้าคาปูชิโน่จะตายอย่างนั้นเหรอครับ ไม่ใช่แบบนั้นหรอกนะ แต่ว่าจะเป็นพวกฉันทุกคนเลยที่จะตายถ้าหากว่าแผนนี้ล้มเหลว ผมจะช่วย จับเจ้านั่นให้ได้เลยครับ มันต้องอย่างนั้นลุยกันเลย ขอบใจมากเลยนะ งั้นฉันจะอธิบายเกมของอาโฟกาโตให้ฟังอาโฟกาโตเป็นนักทำเกมกระดานที่เก็บตัว เขาสร้างสวนสนุกของตัวเองขึ้นมาเรียกว่าอาโฟกาโตแลนด์ในนั้นประกอบไปด้วยเกมกระดานมากมายที่ร้อยเรียงกัน พื้นที่ในตอนนี้ทุกส่วนถูกปิดไว้หมด ยกเว้นพื้นที่พิเศษที่พวกเธอจะต้องเข้าไป ผ่านประตูบานนี้ เมื่อเธอเข้าไปข้างในแล้วรอฟังอโฟกาโตอธิบายกติกาแล้วกัน โอ้โห มีประตูวิเศษด้วย เป็นสวนสนุกอย่างนั้นเหรอเข้าไปกันเลย แค่คิดกูก็ตื่นเต้นแล้วลองคิดดูดิทั้งบ้านผีสิงรถไฟเหาะถ้ามันเป็นเกมกระดานพิศวงมันจะเป็นยังไงอยากเห็นเร็วๆจังเลยว่าอโฟกาโตแลนด์จะยิ่งใหญ่ขนาดไหน ถึงแล้ว นี่ไง แต่ว่ามันปิดไม่ให้เข้าว่ะ ถ้าเข้าไปได้จะเป็นไงวะเนี่ยหนังส่งหนังสือไม่ต้องเรียนแล้วมั้งกู นี่นี่มีป้ายตรงนี้ด้วย ยินดีต้อนรับสู่อโฟกาโตแลนด์ดินแดนแห่งการสร้างไร้สิ้นสุด ขอโทษด้วยนะ ที่ฉันไม่ได้มาต้อนรับด้วยตัวเองนะ พอดีว่าฉันเป็นคนขี้อาย อย่างที่เห็นนะ ฉันปิดสวนสนุกเอาไว้ เพราะงั้นพวกเธอจะต้องเล่นเกมของฉันในส่วนด้านหน้า นี่เสียงของคุณอาโฟกาโตงั้นเหรอ กติกาเกมนี้ พวกเธอจะได้รับบทเป็นคนขายขนม เธอจะได้รับการ์ดผลิตภัณฑ์ที่เมื่อวาดรูปอะไรลงไปก็ตาม มันจะกลายเป็นสินค้าของเธอ ให้เล่นเกมขายของเนี่ยนะ เป้าหมายของเกมนี้คือทำยังไงก็ได้ให้สินค้าของพวกเธอขายไม่ออก ถ้ามีอะไรสงสัยก็ถามฉันได้ตลอดนะ เริ่มเกมได้เลย ยังไงกันละวะเนี่ย ให้ขายของที่ขายไม่ออกงั้นเหรอ งั้นแบบนี้เราก็ต้องออกแบบสินค้าที่คนไม่อยากได้สินะ มันจะต้องเป็นขนมด้วยนี่ แล้วจะทำขนมอะไรขายดี กูรู้แล้วว่าจะขายอะไรให้ขายไม่ออก นี่เลย ชึบชับชึบชับชึบชับ แตนแตนช็อกโกลิชช็อกโกแลตจากภูวลิตช็อกโกแลตสำหรับคนรวย เป็นช็อกโกแลตที่ผสมทองคำบริสุทธิ์ลงไป ขายชิ้นละแสนเลย ขายออกให้มันรู้ไป งั้นกูเอาบ้าง ชึบชับชึบชับ แตนแตนอาหารเช้าของสมศักดิ์อาหารหมาที่คนก็ทานได้ เพียงเทอาหารเช้าใส่ชาม และเทนมลงไป คุณก็พร้อมอร่อยไปกับน้องหมาของคุณ เอ้ย ดีดีดีแบบนี้ขายไม่ออกแน่ มึงอะเจษดาจะขายอะไร ของที่คนไม่อยากซื้อ มันจะต้องเป็นของที่ไร้ประโยชน์ งั้นเจอนี่เลย ชึบชับชึบชับชึบชับ แต่นแตนลูกอมคนขี้เกียจแค่กินเม็ดเดียว ก็จะทำให้ขี้เกียจไปทั้งวัน ส่วนของฉัน ป๊อปคอร์นสยองขวัญ ถ้าหากว่ากินป๊อปคอร์นนี้เข้าไป หนังอะไรก็ตามที่ดูอยู่ จะกลายเป็นหนังผีทันที แจ๋ว มาเลย ดูดิสภาพนี้ ใครมันจะซื้อวะ นั่นนั่นลูกค้ากำลังจะมาแล้ว ไปจัดร้านกันเถอะ เชิญเลยครับคุณลูกค้า ช็อกโกแลตช็อกโกแลตสำหรับคนรวยเท่านั้น สินค้ามีจำนวนจำกัด เพราะว่าผสมทองคำบริสุทธิ์ลงไปหนึ่งชิ้น ราคาหนึ่งแสนบาท ถ้าไม่รวยจริงอย่าทะลึ่งซื้อ โอ้ น่าสนใจนะ ผสมทองคำบริสุทธิ์ด้วย ถ้าซื้อไปถ่ายลงอินสตาแกรมทุกคนก็จะรู้เลยว่าเราเป็นไฮโซ หรือว่าจะซื้อไปเก็งกำไรก็ได้นะเนี่ย งั้นฉันขอสอง ฉันเอาด้วย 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 เอาเฮ้ย หมดซะแล้ว ไอ้หนุ่มไอ้นี่มันคืออะไรล่ะเนี่ย เป็นอาหารหมาที่คนทานได้นะครับ นี่สินค้าตอบโจทย์ฉันสุดๆเลยนะเนี่ย ฉันเองเป็นคนรักน้องหมามากๆ ฉันอยากซื้อไปกินกับน้องหมาของฉัน ฉันเองก็อยากลองชิมดูนะ อาหารหมาที่คนกินได้งั้นเหรอ น่าสนใจจังเลย อยากลองกินมานานแล้ว ขอซื้อก่อนครับก่อน
ขอซื้อก่อนเอาด้วยซื้อ
เอาด้วยอาหารหมานะครับ หมดเกลี้ยงซะแล้ว สินค้าของท่านอาจารย์และภูวลิตขายหมดเลยอย่างนั้นเหรอ ไม่ได้การแล้ว ปล่อยไว้แบบนี้มีหวังคนซื้อไม่หยุดแน่ แกล้งนอนหลับเลยดีกว่า เอ้ยพ่อค้ามานอนหลับอะไรตรงนี้เล่า ขายอะไรล่ะเนี่ย ลูกอมขี้เกียจอย่างนั้นเหรอ โอ้ ขนาดพ่อค้ากินเข้าไปยังหลับเลย น่าสนใจเหมือนกันนะ ทุกวันนี้ฉันทำงานเครียดจะตาย อยากนอนหลับสบายๆแบบนี้บ้าง งั้นก็วางตังเอาไว้ แล้วขนของไปเลยดีกว่าฉันซื้อฉันซื้อฉันซื้อเอาด้วยเอาด้วยเอาด้วย
ซื้อซื้อ ซื้อซื้อ
หนุ่มน้อย ขายอะไรอยู่เหรอจ๊ะ นี่เป็นป๊อปคอร์นสยองขวัญนะครับ ถ้าเกิดว่าทานเข้าไปแล้ว หนังที่ดูอยู่ ไม่ว่าจะเป็นหนังรักหรือหนังตลก มันจะกลายเป็นหนังผีทันทีเลยครับ น่าสนใจมากเลยนะเนี่ย งั้นฉันเอาอันนึง โอ้ทำให้หนังอะไรก็ตาม กลายเป็นหนังผีได้งั้นเหรอ อยากลองชิมดูจังเลย
งั้นซื้อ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 เอาซื้อฉันซื้อฉันซื้อ
ซื้อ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 เอาลุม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 แม่งให้หมดอะ ทุกคน สินค้าของฉันขายเกลี้ยงหมดเลย ของฉันเองก็เหมือนกันอรุณกร ลูกค้าในเกมนี้มันยังไงกันแน่ ขนาดไม่ได้ขายของอะไรเลยยังขายหมด กูก็งงเหมือนกัน มันเป็นสุลต่านมาจากไหนวะ ซื้อช็อกโกแลตกูชิ้นละแสนได้ เกมนี้ไม่ง่ายอย่างที่คิดแฮะ กูว่าเกมนี้มันอาจจะไม่ได้ขึ้นอยู่กับสินค้าอย่างเดียว เราอาจจะต้องใช้วิธีอื่นทำให้ลูกค้าไม่อยากซื้อ ยังไงอะก็ยังพ่อค้าปากหมาอะไรงี้ คนไม่น่าอยากซื้อนะ งั้นกูจะบอกว่าสินค้ากูหมดอายุ ส่วนผมจะทำให้การซื้อยากขึ้น เออฉัน ไม่รู้ มาอีกแล้ว ลูกค้ากลุ่มที่สอง เฮ้ย พวกมึงอะเป็นไร มองหน้าหาเรื่องเหรอ โอ้ยพ่อค้าคนนี้ดุจังเลยเนาะ ฉันอยากจะซื้อช็อกโกแลตไปกินกำไรอีก ไม่ขายโว้ย มีไรเปล่า พ่อค้าคนนี้ไม่ยอมขายของ สงสัยจะเก็บสินค้าเอาไว้กินกำไรคนเดียว แบบนั้นฉันไม่ยอม ฉันด้วย ฉันจะเอา ลุมกระทืบมันเลย นี่แน่นี่แน่นี่แน่
นี่นี่
คุณลูกค้าครับ สินค้าหมดอายุไปแล้ว ไม่สามารถขายได้จริงๆ เฮ้ย อะไรวะ ไม่เชื่อ เอามาดูก่อน ว่าหมดอายุจริงหรือเปล่า เดี๋ยวก่อนครับ มันหมดอายุแล้วจริงๆ ไม่จำเป็นต้องดูหรอก เฮ้ย ไอ้นี่มันหลอกเรา สินค้ามันยังไม่หมดอายุ มันกะจะเก็บไว้เองนะแบบนี้ไม่ยอม เอามันมา ฉันจะซื้อ ฉันก็จะซื้อ เดเดี๋ยวก่อนครับ เดี๋ยวก่อน หากใครจะซื้อสินค้าร้านฉัน จะต้องวิ่งรอบสวนสนุกนี้หนึ่งรอบ อะไรกันเนี่ย ยาที่ทำให้คนขี้เกียจ แต่ว่าก่อนจะซื้อจะต้องขยันซะก่อนงั้นเหรอ โอ้ มีการเป็นห่วงสุขภาพผู้บริโภคด้วย งั้นพวกเราไปวิ่งกันเถอะ ดีเลยวิ่งกันวิ่งกันน่ะ ทุกคนครับ คือว่า ทุกคนไม่ได้ผลเลย สินค้าของฉันขายหมด เหมือนกันเลยเจษดา ฉันเกือบเอาตัวไม่รอด ฉันสะบักสะบอมไปหมดเลย อรุณกร มึงยังน้อย มึงดูสภาพกูนี่ กูเนี่ยของจริง ไม่น่าปากหมากับลูกค้าเลยกู จะทำยังไงดีวะ ไม่ว่าจะทำยังไงสินค้ามันก็ขายได้ ผมคิดว่าแบบนี้นะครับท่านอาจารย์ ตัวหมากทุกตัวที่เป็นลูกค้า จะซื้อสินค้าไม่ว่าสินค้าชิ้นนั้นจะแย่ขนาดไหนก็ตาม การที่จะชนะเกมนี้ได้ อาจจะต้องอาศัยวิธีอื่น วิธีอะไรล่ะเจษดา จำนวนของลูกค้านะครับท่านอาจารย์ มันมีเยอะกว่าร้านค้า ถ้าหากเรามีร้านค้าเยอะกว่านี้ อาจจะมีบางร้านที่ขายของไม่ได้ แต่จะไปเอาร้านค้าจากไหนเล่า เรามีกันแค่สี่คนเอง คุณอโฟกาโต้ครับ ผมสามารถชวนเพื่อนของผมเข้ามาในเกมนี้ได้ไหมครับ จะชวนเพื่อนมางั้นเหรอ ก็ได้นะ ถ้าพวกเขาเต็มใจนะ ใส่ชื่อเพื่อนของเธอลงไปในนี้ได้เลย แล้วฉันจะส่งการ์ดเชิญไปให้ ถ้าเขาสะดวกเขาก็จะมาเอง ดีละ งั้นก็จัดเต็มมาเลย โปรดติดตามตอนต่อไป เสื้อปิกนิกการ์ตูนรุ่นใหม่ เปิดให้สั่งจองแล้วนะครับ อย่าซื้อ อย่าซื้อ มีสองลายด้วยกัน ทั้งลายขนมสี่แบบ และลายแยกเดี่ยวของป๊อปคอร์นสยองขวัญ เอาไปใส่ต้อนรับวันฮาโลวีนที่จะถึงนี้ อย่าซื้อ อย่าซื้อ สั่งได้เลยที่ คิว อาร์ Code ตรงนี้ เฮ้ยชึบ ไม่ให้สแกนง่ายๆหรอก ฮึบ บังเอาไว้ ฮึบ บังเอาไว้ ไม่ให้สแกน ไม่ให้สแกน อย่าซื้อ อย่าซื้อ ดูดิ ขายสภาพนี้ ใครมันจะซื้อ เกมกระดานพิศวง Ep สามสิบสอง จะมาในวันศุกร์หน้านะครับ กดติดตามเอาไว้ด้วยนะ